สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ วันนี้มาพบกับรายการ
วันนี้พบ
เราทำคุณ
เราทำคุณดู
ด
อ่าครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกับรายการนี้อีกแล้วนะครับ กับทีม A นะครับผม
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้เรามากันเปิดเปิดคลิปเนี่ย
อืม
ภายในรถนะครับ
ใช่
รถที่เราจะมาเปิดคลิปวันนี้จะพาไปเที่ยวไปทริปกันไปต่างๆเนาะสถานที่ท่องเที่ยวใน่
ใช
โควิดเนี่ยว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยที่เที่ยวมันเป็นไงบ้าง
ใช่นะครับ
โดยรถที่เราใช้คือรุ่นอะไรครับ
เอ็กซ์ แอล เซเว่น
อ่า เอ็กซ์ เอล เซเว่น วันนี้เราไปกันห้าคนนะครับ ก็รอติดตามนะครับว่าภายในคลิปเราเนี่ยจะพาไปที่ไหนกันบ้างนะครับ พาไป
ทำอะไร
อ่าทำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่ากดข้ามแม้แต่วินาทีเดียวนะครับเพราะงั้นติดตามคลิปเรามาเรื่อยๆนะครับ
ให้ให้ข้ามไปประมาณสิบวิ
สิบวิ
ได้ครับ
กลับมาถึงด้วย
ครับผม วันนี้นะครับอ่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น ของเราเนี่ยก็พามา
บางแสน
ที่ หาดบางแสนนะครับ ในสถานการณ์โควิด แล้วก็ช่วงบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกรินๆนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ
มีคนกลับไป
อืม
มีคนปรับปลายนะครับ
ครับ ทำใหม่ด้วยนะเนี่ย
ทำใหม่ด้วยนะครับ ในเรื่องของข้างทางนี่เทศบาลแสนสุขเราจัดให้ครับ น่านั่งมากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยว่างนะครับ ไม่รู้จะไปไหนมาพักผ่อนได้ครับ ที่หาดบางแสนนะครับ ตรงนี้หาดบางแสนตรงนี้เขาจะเรียกหาดวอนนะครับ อ่า
มาปิ้งย่างได้ด้วย
มาปิ้งย่างได้ เอาของมานั่งทำกินได้นะครับ ไม่มีไม่มีเสียค่าที่นะครับ แต่เก็บขยะนิดนึง อ่าใช่แล้ว
ใช่ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีจุดบริการห้องน้ำให้ด้วย
ใช่ มีจุดบริการห้องน้ำ
แล้วก็จุดทิ้งขยะก็คือมีให้ หลายจุดเลย เพราะว่าจะได้รักษาความสะอาดกัน
อ่า ใช่ครับ เนี่ยมีจุดทิ้งขยะแยกประเภทอย่างชัดเจนนะครับ
แล้วก็จะเป็นหาดต่อไปในหาดหลักก็จะเป็นหาดบางแสนแล้วอันนี้เขาเรียกหาดวอน
อ่า หาดวอนนะ
หาดวอนก็คือสามารถปิ้งย่างได้
ใช่ วันนี้ก็วันเสาร์เนาะ คนก็ไม่ค่อยมีเนาะเออใช่
คนไม่ไม่ค่อยมีด้วยสถานการณ์นะครับ
ด้วยนะครับ อ่า มันสถานการณ์โควิดเนาะ อืมใช่
ใช่
แต่ตอนนี้ก็เริ่มคลายมาหน่อยๆแล้ว ก็เริ่มเอาของมาขายได้กินได้ แต่ก็ยังแยกเอาเว้นระยะห่าง ยังต้องรักษาความสะอาดอยู่ปกตินะครับ อ่า
ตอนนี้ทะเลก็แบบน้ำลดอยู่
ใส่แมส ใช่ ทะเลน้ำลด สวยมาก ครับล่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปจุดไหนอีก รอชมอีกนิดนึงฮะ
ก็นี่จะเป็นบรรยากาศนะครับของหาดบางแสนนะครับสำหรับวิกฤตโควิดนะครับ นี่เลย
อ่าแล้วดู
สวยงาม
คนไม่มีแต่หาดสวยมาก
ใช่ ใช่นี่เลยนะครับ
ก็
นี่เลย
นอกจากนี้แล้วอ่ะที่เอ่อมีคนมาใช่ไหมคะเราก็จะมีจุดบริการด้วยก็คือเป็นเหมือนประมาณว่าคอยรักษาความปลอดภัยก็คือเป็น lifeguard จะเห็นเป็น
ไร้กาไร้ป้อมปราการว่า
ก็ใช่ไงมันจะมี lifeguard
ร้ายกาจอะเหรอ
ก็
ใครเลยร้าย
life เขาเรียกว่า lifeguard เออ
อ๋อร้ายเป็นบริการหน่วยช่วยเหลือ
ใช่หน่วยช่วยเหลือแบบว่า
อ่า
ดูว่าเออเกิดมีคนจมน้ำหรือว่าอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาจะคอยรักษาความปลอดภัยตรงนี้ให้
อ่า ถ้าเกิดไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยได้ยินเสียงประกาศไหม
ลองไหมลองไหม ลองลอง ชมนะ
ที่เสียงประกาศณตอนนี้ครับ ก็คือตามมาตรการที่เขาออกมาเนี่ย ที่หาดบางแสนของเราเนี่ย ก็คือห้ามนั่งจับกลุ่มกินเหล้ากินเบียร์กินอาหารอะไรอย่างนี้กัน แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการมาออกกำลังกายมาวิ่งเล่นตามตอนเย็นมา
ก็สามารถ
ทำกีฬาอ่ะก็ยังสามารถมาได้นะครับ มาวิ่งเนี่ย เพราะว่าบรรยากาศตรงเนี้ยมันคือดีมากๆเลยนะครับ ลูกค้า
ใช่
อ่า ถ้าเกิดแบบคนอยากมาวิ่งเล่นมาวิ่งบนชายหาดหรือเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยก็จะมีครับเมื่อกี้อ่านอย่างอย่างน้องเขาก็ยังเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันอยู่
นี่
ใช่การกำลังนิยมอยู่ตอนนี้ก็คือการเล่นเซิร์ฟสเก็ต
ใช
หาดบางแสนนี่คือเล่นได้
่
แบงค์เล่นเป็นไหม
นะครับ เล่นไม่เป็นครับ
เออก็เลยไม่เล่น
ไม่เล่น
ก็เลยไม่เล่น
ไม่มีตังค์ซื้อด้วยครับแพง
ถูกอันนี้ใช่
ใช่
แพงขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการกางเต็นท์ด้วย
ใช่ครับไม่มี
นะครับไม่มีเต็นท์ผ้าใบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับ
ช่วงเวลาอย่างนี้มาได้เนาะพาลูกพาอะไรเงี้ยมาเล่นกันมีความเป็น
อ่า
private นิดนึง
ก็มาได้แต่ว่ารักษาระยะห่าง
อ่าใช่ครับ
นิดนึงอ่าพูด ต้องสองเมตร
ใช่
สองเมตรสองเมตร
เท่านั้นนะคะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำลงด้วยนะเนี่ยเห็นไหมน้ำลงเราก็จะมองเห็นตรงนู้นเห็นไหมครับตรงนู้นเขาเรียกเกาะสีชัง อันนี้เลยส่วนตรงนู้นนะครับจะเป็นพัทยาเห็นไหมครับตรงนี้ผมชี้ไปนะตรงนี้จะคือพัทยานะครับ
พัทยาหรืออะไร
ใช่ ไม่ใช่อันนี้คือเกาะสีชังโอเค
สวัสดีครับ อ่า ต่อมาตรงนี้มันจะเป็นจุดแหลมแท่นนะครับ จุดแหลมแท่นตอนนี้มันเป็นหน้าฝนและน้ำมันลดลง เพราะฉะนั้นที่เรากำลังจะเจออยู่นะตอนนี้ก็คือจะเป็นขยะนะครับ ที่ถูกทิ้งไว้กับนักท่องเที่ยวต่างๆ อ่า แต่ณตอนนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
นี่
ทางเทศบาลของเราเนี่ย ถึงจะมีขยะเยอะก็ตามแต่ของเราเนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยเขาก็จะได้มีรถเก็บขยะหรืออะไรเงี้ยเวลาน้ำลงเนี่ยเดี๋ยวแพนกล้องไปดูก็ได้ครับ จะมีรถเก็บขยะเห็นไหมครับฝั่งตรงนี้
สว บ นู
กับฝั่ง่ ก็คือขยะหายไปหมดแล้ว
น
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเกิดในช่วงเปิดหาดเปิดเมื่อไหร่ มาตรการโควิดเนี่ยหายไป ตรงนี้ก็จะสะอาดแน่นอนครับ เพราะว่าในในเรื่องของนายกเนี่ยกับทางเทศบาลแสนสุขเนี่ยเขาให้ความความใส่ใจในเรื่องของ การทิ้งขยะการรักษาความสะอาดเนี่ยมากอยู่แล้วนะครับ และจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักผ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ อ่าที่คนมาบางแสนเนี่ยควรมานะครับ ก็ตรงนี้สามารถพักผ่อนได้มาคุยโทรศัพท์ลมเย็นมากนะครับ ใน ช่วงเวลาเงี้ย ตอนนี้ประมาณ บ่ายสองโมงกว่าไม่ร้อนครับกำลังดีเลย แสงดีมาถ่ายรูปมาเล่นกิจกรรมต่างๆได้นะครับ ก็อยากให้มานะครับ ถึงว่าณตอนนี้โควิดมันจะกลับมาแล้ว แต่ก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยมามาเที่ยวกันมาร่วมสนุกกันนะครับ เพราะว่าบางแสนเมืองชลบุรีเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพมากๆนะครับ ครับ แล้วก็สถานที่สุดท้ายที่เราจะพามาดูนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นเขาสามมุกนะครับ ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยมันจะเป็นทะเลนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิวที่สวยมาก แล้วก็จะมีร้านกาแฟเห็นวิวรอบกว้างข้างบนมีเขามีลิงด้วยนะครับ อ่าตรงสถานที่ตรงเนี้ยของเรามันจะเป็นเขาเรียกว่าจุดชมวิวนะครับ โดยที่เราจะมีอุโมงค์อุโมงค์ตรงเนี้ยมันจะเขียนคำว่าเขาสามมุกซึ่งมันเป็นแลนด์มาร์กอีกอีกที่หนึ่งของของบางแสนนะครับ แล้ว มันก็จะมีเด่นๆเลยหลักๆ คือร้านกาแฟที่มาถ่ายรูปกินข้าวกินอาหารได้ ถ้าเกิดมาตรการแบบปลดล็อกคลายล็อกแล้วเนี่ย สามารถเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวของวิวทะเลเนี่ยครับ ช่วงตอนเย็นจะสวยมากเพราะว่าอาทิตย์มันจะตกพระอาทิตย์ตกตรงนี้ เพราะฉะนั้นลูกค้ามาเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะครับครับสำหรับทริปเราทำคุณดูเป็นการพามาเที่ยวบางแสนนะครับ โดยรถคู่ใจของเราก็จะเป็น Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับ เราก็จะขอ ไปก่อนนะครับสำหรับรายการเราทำคุณดูของ พี เค นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดไลค์คอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าเกิดสนใจรถตัวนี้ก็คอมเมนต์ถามมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคอยตอบและนำเสนอราคาให้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ